ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง HR Auto Review ครับวันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่ที่ทรงพลังและอเนกประสงค์ที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก นั่นก็คือ Airbus H สอง สอง ห้า M ปี สองพันยี่สิบห้า หรือที่เคยรู้จักกันในชื่อ อี ซี เจ็ดร้อยยี่สิบห้า รุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ให้มีเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะสูงขึ้นและตอบโจทย์ภารกิจหลากหลายยิ่งกว่าเดิม ถ้าคุณเป็นสายอากาศยานสายทหารหรือชอบเทคโนโลยีสุดล้ำรับรองว่าคลิปนี้ห้ามพลาดครับ เริ่มจากภายนอกก่อนเลย เอช สอง สอง ห้า เอ็ม มีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและดุดัน เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบ สอง เครื่องยนต์สำหรับปฏิบัติการทางยุทธวิธีระยะไกล มีใบพัดหลัก ห้า ใบดีไซน์ให้พร้อมลุยในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทะเลทรายหรือป่าเขารุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับปรุงทางอากาศพลศาสตร์ใหม่ ทำให้บินนิ่งขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ตัวเครื่องทำจากวัสดุคอมโพสิตที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา มีประตูเลื่อนข้างซ้ายและขวาเพื่อขึ้นลงได้รวดเร็ว และยังมีทางลากท้ายสำหรับบรรทุกสัมภาระหรือยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ เมื่อขึ้นมาดูภายในจะเห็นว่าห้องโดยสารมีความกว้างขวางและปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นขนส่งกำลังพลได้ถึง ยี่สิบแปด นาย หรือรองรับเปลผู้ป่วยและอุปกรณ์พยาบาลในภารกิจช่วยชีวิต สำหรับห้องนักบินนั้นล้ำสมัยสุดๆ ด้วยจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบควบคุม Fly by Wire ที่ช่วยให้บินง่ายขึ้นมีระบบช่วยนำทางกลางคืนระบบออโต้ไพลอตและสามารถบินในสภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างมั่นใจ ในด้านสมรรถนะ เอช สอง สอง ห้า เอ็ม ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Safran Makila สอง เอ หนึ่ง สอง ตัวให้กำลังมากกว่า สองพันสี่ร้อย แรงม้าแต่ละตัวทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ สามร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร ชั่วโมง และบินได้ไกลถึง แปดร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ถ้ามีถังน้ำมันเสริมก็สามารถบินได้ไกลกว่านี้อีก จุดเด่นคือความนิ่งและเสถียรในทุกสภาพอากาศ สามารถบินระดับต่ำแบบเลียบพื้นได้ดี ลงจอดบนเรือได้และลอยตัวได้นิ่งสำหรับการช่วยเหลือฉุกเฉิน ในภารกิจทางทหารยังมีระบบป้องกันตัวเองครบครัน ทั้งเครื่องเตือนเรดาร์ระบบเตือนขีปนาวุธเครื่องยิงแฟลร์และเกราะกันกระสุนสำหรับนักบิน ช่วยให้สามารถปฏิบัติงานในเขตอันตรายได้อย่างปลอดภัย ส่วนราคานั้น Airbus H สอง สอง ห้า M ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบที่ติดตั้ง ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับประเทศที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์แบบอเนกประสงค์ที่พร้อมลุยทุกภารกิจ นี่แหละครับคือ Airbus H สอง สอง ห้า M ปี สองพันยี่สิบห้า แข็งแกร่งทนทานและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราว่าอยากให้รีวิวอะไรต่อไป ขอบคุณที่รับชม HR Auto Review แล้ว